สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ วัดคาเฟ่ของเราค่ะ ก็จะมาบอกถึงขั้นตอนนะคะในการซื้อแฟรนไชส์นะคะว่าหลังจากที่ลูกค้านั้นนะคะ สนใจติดต่อแฟรนไชส์เข้ามาและได้เช็คพื้นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าพื้นที่ของคุณนะคะผ่านนะคะ ก็สามารถที่จะดำเนินตามขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะของการนัดเรียนแฟรนไชส์กับวัดคาเฟ่นะคะ เราก็จะมีในส่วนของนัดวันเรียนนะคะ ในวันที่ลูกค้าสะดวกและคิวว่างตรงกับทีมงานค่ะ และสำหรับในการนัดเรียนนะคะ เราก็จะมีให้ลูกค้ามัดจำก่อนนะคะ ในอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหาข้อมูลจากแอดมินนะคะ หรือว่าติดต่อกับทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านที่เช็คพื้นที่ผ่านแล้วนะคะดำเนินการมัดจำเรียบร้อยนะคะ หลายๆท่านก็อยากรู้ว่าก่อนที่ทีมงานนะคะ จะไปสอนจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้าง ซึ่งขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เลือกชุดแฟรนไชส์เซต บี นะคะที่เป็นชุดวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายสำหรับลูกค้าที่จัดเตรียมตัวร้านเองทำร้านเองนะคะ ทางเราก็จะมีชุดป้ายตกแต่งร้านไปตกแต่งให้พร้อมครบเซตเลยสำหรับลูกค้าเองนะคะ ก็เตรียมเฉพาะถังน้ำแข็งนะคะ ตัวร้านนะคะ น้ำสำหรับต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ โซดา ปลั๊กไฟนะคะ สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ ที่เหลือทางทีมงานนะคะ จะมีวัตถุดิบอุปกรณ์ประกอบการขายทั้งหมดนะคะ ไปเซตและจัดหน้าร้านให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านที่เลือกรับชุดพร้อมเคาน์เตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์รูปแบบไหนนะคะ ลูกค้าเตรียมเฉพาะสถานที่จัดวางเคาน์เตอร์และถังน้ำแข็งนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ทางเราก็มีทีมงานนะคะ จัดส่งไม่ว่าจะเป็นตัวเคาน์เตอร์นะคะ หรือว่าวัตถุดิบอุปกรณ์ในการขายนะคะ เราก็จะมีครบให้ทั้งหมดเลยนะคะ และก็ในส่วนของการเตรียมค่ะ ก็ไม่ต่างกันจากเซตแรกนะคะ ก็คือมีเตรียมเฉพาะถังน้ำแข็งนะคะ น้ำต้มผ้าเช็ดทำความสะอาดโซดาปลั๊กไฟเท่านั้นค่ะ และชุดใหญ่สุดของเรานะคะ ก็คือเป็นชุดพร้อมซุ้มกาแฟสุดหรูนะคะ ลูกค้าเตรียมตัวง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเตรียมเฉพาะสถานที่จัดวางซุ้มนะคะ แล้วก็ถังน้ำแข็งนะคะ น้ำดื่มเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญค่ะนะคะ ด้านในของตัวซุ้มของเรามีการเดินระบบไฟนะคะ ซิงค์ล้างนะคะ ลูกค้าก็จะมีการจัดเตรียมนะคะ ในส่วนของช่างไฟช่างประปานะคะ สามารถต่อน้ำต่อไฟเข้าได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยทางทีมช่างของเรานะคะ จะมีการจัดเตรียมในส่วนของเบรกเกอร์จ้ำไฟนะคะ แล้วก็การติดตั้งน้ำแบบง่ายๆให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะต่อเติมเข้ามาด้านในได้เลยนะคะ นอกจากการเตรียมตัวแบบง่ายๆแล้วนะคะ ที่สำคัญค่ะ ขั้นตอนการฝึกอบรมหลักสูตรนะคะ ทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าของเรานะคะ จัดอบรมและฝึกการชงนะคะ จากครูสอนที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีค่ะนะคะ ในส่วนของลูกค้านั้นนะคะ ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะนะคะ ทางแฟรนไชส์มีการเซตให้ทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนการสอนนะคะ เราก็จะมีสเต็ปการสอนซึ่งเป็นมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชงนะคะ การเตรียมตัวต่างๆ ก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้แบบง่ายๆกันเลยนะคะ ไปฟังขั้นตอนแรกของการสอนกันค่ะ ในส่วนของการสอนเริ่มแรกนะคะ นอกจากเราจะจัดนะคะเซตพื้นที่นะคะ จัดเรียงของต่างๆให้ครบแล้วนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะอธิบายถึงขั้นตอนการตั้งหม้อน้ำร้อนนะคะ การเซตน้ำร้อนทำยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้ฟังทุกขั้นตอนนะคะ บอกเลยว่าสอนละเอียดทุกกระบวนการแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกระบวนการสอนนะคะ ตั้งแต่การชงไม่ว่าจะเป็นสูตรใส่ถุงนะคะ หรือว่าสูตรใส่แก้วนะคะ ตามด้วยเมนูปั่นหรือเมนูใหม่ๆต่างๆนะคะ เมนู signature มากกว่า หกสิบ เมนูนะคะ ของเราจะมีสูตรคู่มือครบให้ทั้งหมด และสอนเมนูหลักให้ทั้งหมดเลยค่ะ นอกเหนือจากการสอนหลักสูตรเมนูที่เป็นเมนูพื้นฐานแล้วนะคะ เราก็ยังมีเมนูใหม่นะคะ เมนูที่เรียกได้ว่าเมนูเรียกแขกอ่าเมนูสวยๆน่าทานนะคะ เราก็มีสอนให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะ หลังจากการสอนหลักสูตรทั่วไปแล้วนะคะ เรายังมีการสอนเทคนิคการชงนะคะ แบบจำง่าย เทคนิคการขายแบบขายดีนะคะ สอนเรื่องเทคนิคในการบริการลูกค้านะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณต้นทุนกำไรนะคะ หรือว่าขั้นตอนการสั่งสินค้าต่างๆ เราก็จะมีกระบวนการนะคะที่บอกนะคะ แล้วก็อบรมให้กับทุกท่านนะคะ ทุกขั้นตอนกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่นะคะมีความกังวลว่าหลังจากเช็คพื้นที่แล้วมัดจำไปแล้วนะคะ ก่อนที่ครูสอนจะมาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ดูคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องวัดคาเฟ่ของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันว่าสำหรับลูกค้าที่เลือกรับชุดวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายของเรานะคะ หรือเรียกว่าชุด B นั่นเองนะคะ ลูกค้าจะต้องเตรียมตัวและเตรียมอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้ฝนก็จะมีมาบอกกันค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่เลือกรับชุดพร้อมขายหรือว่าเซต B นะคะ ลูกค้าก็เตรียมเฉพาะตัวร้านนะคะ ไม่ว่าจะสะดวกทำเป็นแบบเคาน์เตอร์หรือเป็นซุ้มแบบนี้นะคะ จะเป็นซุ้มใหม่หรือนี่ นะคะดีไซน์ซุ้มสไตล์มือสองนะคะต้องบอกว่าออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะลูกค้าสามารถที่จะเลือกรูปแบบร้านได้เองนะคะจัดทำร้านได้เองตามรูปแบบที่คุณต้องการได้เลยค่ะทางแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ค่ะก็จะมีชุดป้ายตกแต่งร้านให้ครบนะคะลูกค้าจะต้องเตรียมตัวยังไงและเตรียมอะไรบ้างมีแค่นี้เองค่ะนะคะต้องบอกว่าเตรียมไม่เยอะเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกรับชุดวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายหรือว่าเซต บี ค่ะสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มนะคะปลั๊กไฟนะคะหรือว่าการเตรียมไฟเพราะว่าเราจะมีการใช้ในส่วนของหม้อต้มไฟฟ้านะคะแล้วก็เครื่องปั่นนะคะมีเตรียมปลั๊กไฟนะคะโซดานะคะผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คือน้ำแข็งนะคะพร้อมกับถังน้ำแข็งไว้แบบนี้นะคะที่ตักไม่ต้องเตรียมนะแฟรนไชส์มีให้หมดเลยนะคะแล้วก็น้ำนะคะน้ำสะอาดไว้สำหรับต้มน้ำร้อนนะคะเอาแบบง่ายๆกันเลยค่ะเซต บี วัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายของเรานะคะลูกค้าเตรียมแค่ตัวร้านถังน้ำแข็งน้ำถังนะคะแล้วก็ ของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะที่เหลือทางแฟรนไชส์มีให้ครบทั้งเซตเลยนะคะเรียกได้ว่าพร้อมขายสะดวกสบายที่สำคัญค่ะมีบริการนะคะมาสอนให้ฟรีถึงที่นะคะกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะแนะนำเซต บี ลงทุนน้อยนะคะคืนทุนไวแน่นอนค่ะ